Whoa. Yeah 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 whoa oh oh สิบาเดเฮ whoa oh oh.
เจอแม่เพื่อนดาราเขาก็ถามว่าแม่แม่รู้จักเนี่ยเนี่ยมันใช้แล้วหน้าเนี่ยนะมันมันดูใสมันดูบลิงก์มันดูอะไรขึ้นมา จนทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขารู้กันได้ยังไง วันนี้นะคะทุกท่านที่อยู่บนเวทีก็ได้ทำการบอกให้ทุกท่านได้ทราบไปแล้วว่านอกเหนือจากเราจะมีเครือข่ายที่ดีมีบริษัทที่ดีและที่สำคัญที่สุดเป็นบริษัทที่ห่วงใยใส่ใจสังคมอีกด้วยเพราะว่าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ก็คงจะทราบกันแล้วนะคะว่าเราจะมอบรายได้ส่วนหนึ่งในการไปช่วยเหลือน้องๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจตั้งแต่แรกเกิดนะคะก็ถือว่าเป็นการให้กำเนิดแล้วก็ให้ชีวิตให้กับเด็กๆด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากการที่ทำให้ทุกคนรวย นอกเหนือจากการที่ทำให้ทุกคนทำความฝันของตัวเองได้อย่างเป็นจริง มอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้ ทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวของ Nu Skin มีสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าจะเป็นสุขภาพผิวพรรณสังเกตเห็นได้จากทุกท่านที่เป็นสมาชิกอยู่ใน Nu Skin นะคะ ดูสวยดูดีรูปร่างดีผิวพรรณดีเวลาพูดอะไรเราก็เชื่อเขาไปหมดเลย วันนี้เราจะมาแนะนำกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วที่ไดน่าเคยได้ยินคนอื่นเขาพูดกันมาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเดี๋ยวจะไปแอบจดอยู่ข้างหลังเลยนะคะเวลาใครมาถามจะได้บอกเขาถูกว่าอ๋ออันนี้มันดีอย่างนั้นอันนี้มันดีอย่างนี้นะคะถ้าไม่เชื่อลองดูด้วยตาของคุณเองค่ะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานั้นมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเชิญชมค่ะ
And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves. Rest assured, 'cause dreams don't turn to dust. Dreams don't turn to dust. I'm made for the countryside, and my eyes never grew so wide. Apple, raspberry, river blue. I don't wanna leave without you. In the sound I'll gladly drown. Into the emerald underground I run my eyes.
Oh, dear me. My little brother's in his bedroom smoking weed. I tell him he should get up 'cause it's nearly half past three. He can't be bothered 'cause he's high on T H C. I asked him very nicely if he'd like a cup of tea. I can't even see him 'cause his room is so smoky. I only say it 'cause I care. So please can you stop pulling my hair? No, no, there's no need to swear. Please don't despair, my dear, my friend. I only say it 'cause I care. So please can you stop pulling my hair? No, no, there's no need to swear. Please don't despair, my dear, my friend. Oh, if we get up, it's a brand new day.
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สามจุดห้า ท่านบนเวทีด้วยค่ะ
Need to get a job because
เชิญตรงกลางเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ เริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ ใช้ตัวไหนอยู่คะ
LifePak ครับ จริงๆต้องเท้าความไปเป็น สิบ ปีแล้ว เพราะว่าทางนูสกินเนี่ยได้เข้าไป มีส่วนส่งเสริมการกีฬาของเรานะครับ ก็ผมเป็นผมคิดว่าผมเป็นนักกีฬากลุ่มแรกที่ได้เข้าไปทดทดลองใช้ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีสมาคมตะกร้อสมาคมอีก สองสาม สมาคมที่เข้าไปร่วม ก็ได้มีโอกาสมารู้จัก LifePak ก็ก็เริ่มทานมานะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นประมาณว่าร่างกายเราก็ เอ่อใช้งานหนักครับเพราะว่าตอนนั้นติดทีมชาติช่วงนั้นก็จะร่างกายใช้ตลอดแล้วก็พยายามจะหาอาหารหลายๆอย่างครับหลายๆยี่ห้อทานมาหมดแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังยังทานไลฟ์แพ็คอยู่ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็กฤตนาสุภาพนะคะ ใช้ TRA ค่ะ ก่อนหน้าที่จะใช้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวค่ะ ก็คือ สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ น้ำหนักตัวทะยานขึ้นไปจนถึงเลขหกอะค่ะ เกือบเจ็ดอะค่ะ ก็คือน้ำหนัก หกสิบแปดอะค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารพวกบุฟเฟ่ต์เค้กของหวานนะคะ จะชอบมาก ที่ไหนที่ในเชียงใหม่ที่เขาบอกว่าต้องไปลองก็คือไปมาหมดแล้วค่ะ ทุกที่ผ่านผ่านการถ่ายรูปอัพรูปลงหมดแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่ตามมาคือมันไม่ใช่แค่น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักตัวแค่จากตัวเองเปลี่ยนไซส์เป็นไซส์ M L แล้วเป็น เอ็กซ์ แอล จนถึงต้องเป็นไซส์ Export ของฝรั่งค่ะ ไม่พอนะคะ จนถึงกับมีคนทักว่าท้องอะค่ะ แล้วจนถึงกับว่าในตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่มีเสื้อสีสันสดใสเลย จะมีแค่เทาดำน้ำเงินเท่านั้น เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว คือมีปัญหาด้านสุขภาพแน่นอนแล้วค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เห็นใส่เสื้อผ้ามาเนี่ย เอ่อ มีการอำพรางอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ ก็หลังจากใช้ อ่า TRA นะคะ หลังจากเข้าสู่โปรแกรมได้ สาม เดือนค่ะ TRA ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงคนรอบข้างด้วย เปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มก่อนยังไง ก็คือน้ำหนักลดลงถึง สิบห้า กิโลนะคะ แล้วก็สุขภาพดีขึ้น น้ำหนักลดลงทำให้ตัวเองกล้าถ่ายรูป กล้าใส่เสื้อผ้าสีสดใส โยนเสื้อผ้าตัวเดิมทิ้งออกไปนะคะ ตู้เสื้อผ้าต้องแบบเปลี่ยนใหม่หมด อัพไซส์ใหม่หมดนะคะ แล้วก็ได้แบ่งปันโอกาสดีๆให้กับคนอื่น ได้ทำให้คนอื่นสวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรวยขึ้นด้วยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดกล้าให้ตากล้องถ่ายจากมุมนี้นะคะ ซึ่งเป็นมุมที่น่ากลัวที่สุด ใครเคยรู้ละถ่ายรูปถ่ายนี่เห็นเหนียงเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองเอากล้องมาถ่ายอย่างนี้ดู ดิฉันยังไม่กล้าเลยเวลากล้องมาใกล้ๆต้องอย่างนี้ทันทีนะคะ <laughs> น่าจะได้ดูตัดๆมากยิ่งขึ้น ขออนุญาตค่ะ จะได้ดูว่าอำพรางจริงหรือเปล่า ขมแมวไว้ขมแมวไว้ อ่ะ อันนี้เขาใส่เดรสมาแบบสวยงามนะคะ นี่แอบจับนะคะ ก็เฮ้ย โห ดูดิ มีเอวมากกว่าเราอีกอะ ลองจับดูดิ
โอ้
อันนี้เห็นผลจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ยังแอบโชว์รูปให้ดูอยู่เลยนะคะ รูปสมัยเรียนอยู่เมืองนอก
อืม
หนักเกือบหกสิบกว่านะคะ
ต้องลองทาน
ไม่ตกใจเหรอ
ที อาร์เอ
ตอนนั้นหนักหกสิบกว่าเลยนะ แสดงว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนหนักหกสิบใช่ไหม ใจร้ายมากเลย มีอะไรจะแนะนำทุกท่านไหมคะ
ก็ขอฝากเรื่องตัว TRA นะคะว่านอกจากจะเป็นโปรแกรมที่ดูแลเรื่องรูปร่างแล้วเนี่ยมันยังให้เรื่องเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นตัวที่เหมือนกับเลียนแบบกลไกตามธรรมชาติอะค่ะซึ่งแน่นอนว่าไม่มีสารตกค้างไม่มีสารกระตุ้นแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โยโย่ด้วยค่ะอยากให้เอาถ้าวันนี้ใครยังไม่มีโอกาสลองแล้วยังไม่ประทับใจหรือว่ายังไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองต้องลองค่ะบอกได้เลยค่ะ
เหมือนที่พี่เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าห่วงแรกห่วงรอบเอวหายไปเลยนะคะท่านต่อไปเชิญค่ะ ท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ขอเอิงเอยค่ะ
น้องเอิงเอยเหรอคะ น้องเอิงเอยใช้ผลิตภัณฑ์อันไหนของ Nu Skin คะ G อะไร
ที่สามค่ะ
จี สาม เหรอคะ ใช้แล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เอ่อ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยปะ อร่อย อร่อยมากเลยปะ จริงเหรอ สุขภาพดีขึ้นได้ปะ ค่ะ มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ไหม บอกว่าอะไร บอกว่าอย่าลืมกินอะไร กินอะไร จีอะไร
กินที่สาม
กินจีฉาม อ้าวฝากทุกคนด้วยอย่าลืมกินจีฉามนะคะ อ้าวปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้พบไปเพียงแค่ สาม ผลิตภัณฑ์แล้วก็ สาม ผู้ใช้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เรายังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะว่า Nu Skin